ครับสบายดีพี่น้องสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิม กับบ่าวต่ายคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีและก็สวัสดีเด้อ มื้อนี้เราก็ อ่า เตรียมของ เนี่ยทุกคน สิไปทำบุญกับ อ่า หัวหน้าเนาะ ไปทำบุญกับหัวหน้าไปทำบุญกับ เจ้านายเนาะทุกคนเลย นี่เป็นต่างจังหวัด บ่แม่นอยู่บางพลีเด้อทุกคน เนี่ยอันนี้อยู่ชัยภูมิ <laughs> คล้ายคือบ้าน ท้องฟ้าเฮ็ดให้ทุกคนเลย เบิ่งบรรยากาศทุกคนคล้ายๆคือกับบ้านเราเลย เนี่ย แต่ว่าแถวนี้มันสิเป็นเป็นไร่อ้อยเป็นสวนข้าวโพดเนาะเป็นข้าวนาข้าวทุกคน คล้ายๆคือบ้านเราเลย มื้อนี้ นั่งหลังเลยทุกคน <laughs> ต้องเฝ้าของเนาะย้านของปลิวออกจากรถ หลายๆ เบิ่งบรรยากาศคล้ายๆคือบ้านเราเลย เห็นบรรยากาศนี้ก็คิดถึงบ้านบ้านเจ้าของทุกคน แต่บ้านเราสิบ่เป็นทางเอ่อลาดยางเบิดแบบนี้เนาะ เป็นทางลูกรังหลายกว่า ยาวไปยาวไปทุกคน มันสิมีเฮ็ดไอ้ ก๋วยเตี๋ยวโรงทานเนาะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว เราก็ยังบ่รู้ดอกว่าวัดอยู่ไสเนาะเฮ็ดอยู่ไส มาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละทุกคน จนถึงตอนเช้าถึงตอนเช้าก็เตรียมของเตรียมหยังแล้วก็จั่ง ไปเลยเนาะ โอ้ท้องฟ้ามืดครึ้มหยังก็ฝนสิริน ฝนสิรินเราแล้วมั้งนี่บรรยากาศเนาะ ลมแรงแรง เพิ่นก็ทำไร่ทำนาแบบแบบเดียวกับบ้านเราเลยทุกคนเนี่ย ทำสวนมันทำไร่ ข้าวโพดเนาะ ทำไร่อ้อย แต่ว่าทางนี้เพิ่นสิเจริญกว่าเราเพราะว่าเป็นเป็นหยังเพราะว่าทางเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเป็นทางลาดยางเบิด แต่ยังมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือกันเนาะ นี่ พู้นน่ะ งัวเต็มถนน โอ้ ไร่มันอย่างงามเลยทุกคน อ่ะ โอ้โห มีตัวใหญ่ งัวบ้านเฮามีตัวส่ำลูกมันเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่สุดเลยส่ำลูกมันนี่ แต่งัวบ้านเพิ่นมีตัวใหญ่เลย ไปกันทุกคน มื้อนี้เราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศไปฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ คิดฮอด คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้ทุกคนเลย แต่ก็จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ก็มีหลายๆคนเพิ่นก็ถามมาว่าบ่าวต่ายเลิกทำ YouTube หรือยัง ยังคือเก่าเนาะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามรับชมคือเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราทำงานเนาะก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปได้ทำคลิปนะทุกคน จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ อืม กังหันลม อยู่บ้านเราก็มีแบบนี้ ตีคลองหมดแหละพี่น้อง แต่นี่อยู่หลายหลายทุกคน เบิ่งนำกัน โอ้โห บรรยากาศนี่อย่างสุดยอดเลย ให้มันหยุดหมุนก็มีอะเดะ เพิ่น สงสัยสิแม่นเพิ่นซ่อมบ่หรือว่าจั่งใดล่ะ อันนั้นหยุด อืม เห็นภาพบรรยากาศนี้คิดเห็นบ้านเราเลยทุกคน <laughs> แล้วก็มี เอฟ ซี ว่า อ่า มาอยู่ไทย มาอยู่ไทยแล้วบ่คิดฮอดบ้านบ่ มันก็ต้องคิดเป็นธรรมดาแหละทุกคน มันก็ต้องคิดเป็นธรรมดาแหละเนาะ บ้านเจ้าของเคยอยู่แต่ยังน้อยทุกคนเลย ต้องได้คิดแหละ ถ้าบ่คิดก็คือจะเป็นไปบ่ได้หรอกเนาะ <laughs> มีป่ามีเขามี ต้นไม้มีหยังหลายๆแบบนี้ คือบ้านเราเลย อ๋อ ตอนนี้ก็น่าสิฮอดแล้วเนาะ ทุกคน เพราะว่ามีรถจอดเต็มอยู่ เราก็บ่รู้ดอก <laughs> เราก็บ่รู้ดอกว่าแม่นอยู่ไส แต่ว่าอันนี้มีรถจอดหลายๆนี่น่าสิแม่น โอ้ ทุกคนตอนนี้ก็ฮอดวัดแล้วเนาะ วัดป่าเกาะแหลมเพิ่นว่าซี้ เฮาก็หะครั้งแรกเราก็สิได้มาพี่น้องเอ้ย อยู่ชัยภูมิเนาะ อืม วัดเพิ่นก็อย่างอลังการเลย ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาข้างในวัดแล้วเนาะ โอ้ กว้างขวางใหญ่โตจริงๆพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนก็เคยไปงานแต่แถวฝั่งลาวเราเนาะ บัดนี้ก็มาฝั่งไทยพี่น้อง ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนได้เบิ่งได้ชมกันแหน่เนาะ อันนี้แม่นบ้านไผน้อพี่น้อง ถ้าแม่นบ้านไผก็ทักบอกกันเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ได้มาทำบุญนำลูกพี่เนาะ คนก็หลายแฮงพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ ตอนนี้รอหาที่เข้าก่อน ยังบ่มีที่เข้าเลย คนหลายแฮง เต็มศาลาเลย มีต้นไม้ โอ้โหตอนนี้ทีมงานเราก็
ที่วัดของเรามีอะไรบ้างจุดไหนที่จะได้บูชา
อย่างรีบด่วน แถวยาวเหยียด
นี่อย่างเช่นว่าที่องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับ
นี่
ขึ้นไปตั้งแต่บันไดขั้นแรกท่านลองดูนะครับเป็นขั้นเป็นขั้นไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดป่าคอแหลเนี่ยนั่งประจำอยู่นะ
หน้าที่เราคือลวกเส้น อย่างเยอะเลย
แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีมีส่วนของผมเห็นว่ามีเจ้าหน้า
โอ้โห น้ำหมดเลย น้ำหมดเรียบร้อย แถวคิวยังยาวเหยียด นี่เนี่ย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 โอ้โห ขายดีจริงๆ ทางไหน โอ้โห โอ้ ลวกเส้นจนเมื่อยเลยทุกคน ตอนนี้น้ำหมดแล้ว หมดหน้าที่เขาแล้วก็ ก็เลย ได้ทำงานต่ออีกนิดหนึ่งเนี่ย โอ้โห มีเครื่องปรุงอีกดิทุกคน โอ้ ผู้คนก็มาหลายหลาย โอ้ อันนั้นจะเป็นโรงทานขนม เนี่ย อือหือ เยอะแยะมากมาย <laughs> เยอะเยอะเยอะครับ อืม หลายแฮง โอ้ ห่านเฮาก็ <laughs> จนเมื่อยถ้วยก็จนเบิดทุกคน น้ำก็หมด แล้วก็ ยังเหลือแต่เส้น เส้นก็ยังเหลืออยู่นิดหนึ่งเหลือแต่เส้นเล็ก โอ้โห เยอะแยะมากมาย โอ้ จัดไปจัดไปทุกคน อืม รอบสุดท้ายแล้วก็ท้ายชุด อ่า ใกล้จะหมดแล้วเด้อใกล้จะหมดแล้วเด้อรอบสุดท้ายเด้อครับ <laughs> โอ้แถวยังยาวอยู่เลยทุกคนเนี่ย อ๋อใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย อันนี้เป็นเส้นใหญ่ ก๋วยจั๊บ อืม นี่จะเป็นก๋วยจั๊บเนาะ ตอนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว <laughs> อืม นั่นน่ะ อืม แล้วก็มีเครื่องปรุงเหมือนกัน คนหลายอีหลีทุกคนเลย อ๋อ มีคนปรุง
ลงกินข้าวกันก่อน
เนี่ย
อ่ะ
อันนี้ก็ปรุงเตรียมถ้วย
ไฟแดง ทางด้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรายังอยู่นะครับก๋วยเตี๋ยว นะทางด้านหน้าดูให้หน่อยเจ้าภาพได้มาถึงแล้ว อ่าเจ้าภาพได้มาถึงแล้ว
เดี๋ยวไปรอดูทางไหน
ก็
เดี๋ยวเราแล้วแล้วเนาะเราแล้วงานแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้เราก็จะพาไปเลาะเบิ่งเลาะชมบรรยากาศรอบๆวัด อืม นี่ก็ได้มาทำบุญเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคน คนหลายหลายท้าวเวสสุวรรณอยู่ทางนั้น พาเลาะเบิ่งเนาะ พาเลาะเบิ่งบรรยากาศ ไปเบิ่งข้างหน้าพร้อมทุกคน โอ้โหทางนี้เป็นโรงทานคือกัน คนต่อแถวยาวเหยียดเลยทุกคน เนี่ย โอ้บรรยากาศยังคึกคื้น ทางนั้นก็จะมีการสัมภาษณ์กันอีกพี่น้องเอ้ยโรงทาน คนก็หลายค่ะ
ณมงคลพิธี อาคารโดมวัดป่าคลองแหลมซึ่งได้มี หลวงพ่อสมัยสุจิตโต อธิบดีจำกัดประธานกฐินเอก ที่จะได้น้อมสักการะบูชา
มาบัดนี้เราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกก่อนเนาะสิมีร้านค้าร้านขายหลายหลาย อันนี้ร้านขายผลไม้ทุกคนเลยมีฮอดผักคะผักกะเดา <laughs> ผักกะเดาก็มีโอ้ บ้านเราบ่มีเด้พี่น้องเอ้ยยามนี้ ผลไม้เพิ่นก็หลาย เป็นตาน่ากินทั้งนั้นเลย เนี่ย ขนม เป็นตาแซ่บ สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะๆไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขายของขายหยังคล้ายๆคือกับบ้านเรานี่แหละ อืม โอ้ มะม่วง ส้ม เป็นตาแซ่บ เอ้า เลาะไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ว่ามันต้องได้พากย์ใส่ไมค์พี่น้องเอ้ย คันเฮาสิใช้เสียงสดเลยบ่ได้ เพราะว่ามันสิติดลิขสิทธิ์เสียงเพลงเนาะ จั่งใดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง นี่อันนี้สิเป็นทางหน้าวัดของเพิ่นพี่น้อง อันนี้สิเป็นทางหน้าวัด เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะๆไปเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ อันนี้ก็หาก็สิได้เคยมาครั้งแรกเด้พี่น้องเอ้ย ที่ว่าที่ได้มาทำบุญอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทางชัยภูมิ วัดป่าเกาะแหลม แบบนี้แหละ เพิ่นเขียนแบบนี้ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ติดตามชมกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สิมี อี พี สองต่อไปอีก จั่งใดก็รอลุ้นรอชมนำกัน